สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับผมเนาะจะมาตามเลขแม่ครัวให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามในเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะ วันนี้วันที่หกแล้วครับผมเนาะ อากาศร้อนมากครับผมที่ไหนร้อนบ้างครับผมเนาะช่วยคอมเมนต์ด้วย ร้อนมากครับที่บ้านครับที่ อำเภอสว่างแดนดินครับผมเนาะ สกลนครครับผมห่อนแห้ง มาตามเด็กแม่ครัวครับผมหวัดดีครับผมแม่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมแม่ ยังแม่ขึ้นหลายแต่แม่นี่
อาหาร
อาหาร
อันเด้อเพิ่นเอามาบ่มีแขกบ่หลายมื้อนี้อาหารละเหลือหลาย
อ๋อครับผมแม่ครับ
แม่ก็เลยสิเอาเข้าเมือในบ้านนำ
ครับผมแม่
ว่าอันใด
เป็นไงแม่ถามยังคนที่เรียกหมานบอ
บ่ บ่ถูกจักบาท
<laughs> เอ้า แม่ให้มาหกกับเจ็ดถึงเด้เลขแม่
เอ้าเฮามันก็มีแต่หกสี่นั่นเด้ หกห้าบ่มี
เออแมนอยู่
อืม มีแต่หกสี่กับเจ็ดสี่
เลข ครับผม
เออ
เลขออกหกหาครับผมเนาะ
แม่น
แต่ว่าเลขวิ่งแม่แม่นนี่แม่หกกับเจ็ดเนาะเดินดีอยู่ครับผม
เออก็เข้าอยู่แต่เราจับคู่บ่ได้เนาะพะหันเนาะ
จับคู่บ่เข้าครับผมเลขแม่ครัวครับผม จับคู่ไม่เข้าไม่เป็นไรครับผมเนาะก็ถือว่าเลขวิ่งเดินดีอยู่ครับผม
ค่ะ
เลขวิ่งเดินดีครับผม
ว่าเอ้าแม่ว่ามันให้เจ้าล่ะแม่
ยังบ่ไห้เด้
ฮะ
ยังบ่ได้ไห้เด้มาหลังหมูนี่เลยครับผมแมน
แม่นบ่ เอ้า
มาหลังหมู
เพราะว่ามันได้เบิดคุคนล่ะแม่
บ่เด้
เอาติ
แมนครับผมมาหลังหมูครับผมแม่
ติ
ครับผม
เฮ้ยเจ้าไปเที่ยวลาวอยู่บ่เจ้าคือบ่
บ่แมนช่วงนี้ครับผมฮ้อนแห้งครับผม
เนาะฮ้อนเบิ่งแหน่
แมนครับ
โอ้ย บ่มีหม้องอยู่
บ่อยากบ่อยากไปไสครับผมเนาะฮ้อนช่วงนี้ครับ
แม่น
บ่อยากไปไสเลย
อืม
อยู่บ้านพักผ่อนครับผมเนาะเปิดแอร์สบาย
เออ
<laughs> ฮ้อนแห้งครับผมอากาศโอ้ย
แม่นอากาศอบอ้าว
ครับผมแม่เอาแม่งวดนี้บ่ได้แม่ของแม่
ว่า แม่ครัวมาได้เก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์
แม่น
เลขวิ่งเก้ากับศูนย์เด้อพี่น้องครับผมเนาะบนล่างครับผม
แม่น บนล่าง
แต่ว่าเลขจับคู่ได้แม่มันเนี่ย
ยัง
ฮะ
ยัง
งวดจับคู่ให้
จักมีสิจับตัวใดแม่ก็เลยบ่อั่นแต่ว่าแม่มักเก้าห้ากับ กับเก้าสองนั่นล่ะ
เก้าห้าเก้าสอง
แม่นแต่สิแม่นบ่
อ๋อ ครับผม
แต่ว่าแม่มักตัวนี้ล่ะเออ
มักเก้าห้าเก้าสองเด้
แต่ว่าอั่นแต่ว่าบ่ทันจับคู่ให้ดอกแต่ว่าประเมินไว้ซื่อๆ
ครับผม มักส่วนตัวซื่อเก้าห้าเก้าสองนี่
คิดว่า ค่ะ แม่น
ครับผม
แต่สิแม่นบ่
ชอบส่วนตัวเก้าห้าเก้าสองครับผมเนาะ
แม่น
เลขวิ่งครับผมบนล่างเก้ากับศูนย์ครับ
เก้ากับศูนย์เอาเอาเอาวิ่งเอาวิ่งไปซะก่อนเนาะ
ครับผมเนี่ย
เออบัดห่าเที่ยมันมีเลขติดดีๆก็เราจั่งค่อยค่อยติดกัน
ครับ
คันมันติดไว้ย้านมันเสียเงินนำกันหลาย
<laughs> บ่เป็นหยังครับผม เอฟ ซี ทางช่องเก่งครับผมเนาะเพิ่นก็นำไปวิเคราะห์กับหลายเจ้าครับผมหลายเจ้าเบิ่งใส่กันครับผมเนาะ
แม่นแม่นอยู่ดอกว่าเนาะอือเพิ่นก็บ่เอาแต่เลขเราเพิ่นก็เอาของผู้อื่นมาใส่นำคือเรานี่ล่ะ
ครับผม แม่นครับ เจ้าวิเคราะห์หลายหม่องมาใส่กันครับผมเนาะ
ค่ะ แม่น
แล้วแม่ยินข่าวบ่ว่าบ้านนาทอนนี่แม่เขาเจ้าถือเบิดบ้านนี่อุทิศแล้วนี่
เอ้าติเขาเจ้าถูกอยู่ไสอันใดล่ะ
หกห้ากับสิบเก้าแม่
ไปอยู่บ่ว่าซั้น
พ่อซัก
แม่น
เพิ่นถึงบ้านนี่คนเดียวเนี่ย
บ่
หกหากับสิบเก้า
เขาเจ้าได้มาจั่งใดบัดแม่บ่รู้ข่าวนำ
กาฬสินธุ์ครับผม
เอ้า
ครับ
เลขมาแต่ทางกาฬสินธุ์
แม่นครับผม เพิ่นไปเอามาเด้พระรูหันกับผ้าไม่ออกไป ครับบ่ได้ยินข่าวเลยบ่
บ่
ดังว่าสั่นแถวถึงบ้านหกหากับสิบเก้านะ
บัดนี้เขาเจ้าไปเอามาไปบัดนี้
บ่ครับผม
โอ้เออ
เดี๋ยววันนี้จะไปตามเขาเจ้าจังวันนี้
เออไปตามนำเขาเจ้าเบิ่งเด้อ
ครับผมลองไปถาม
ห่าเขาเจ้าห่าเรามีดวงนำเขาเจ้าเนาะ
เขาเจ้าว่าเขามาจังวันแล้วเก้างวดบ่ครับผม
ป๊าด คือ
ทั้งกาฬสินธุ์เนี่ย
ทางกาฬสินธุ์วัดวัดใดบัดถามบ่
บ่รู้เด้ครับผมแต่ว่าเขาเจ้าไปเอาน้ำ น้ำพระนี่แหละเขาเขาเจ้าไปเอาครับผม
อืม
เขาเจ้าเหมารถไปผมคนที่แล้วนี่
เทิงถึงเทิงล่างเทิงบนเนาะดีเนาะพระคือคือให้แม่นแท้ฮึเราก็บ่รู้นำเขาเจ้าเนาะ
เหมารถไปเลย ครับผม บ่รู้คือกันแต่ว่าเขาเจ้าไปเอามาเขาเจ้าว่าผมถามเขาเจ้าผมไปหาปู่สามแปดไหมเขาเจ้าเว้าฟังครับผมแม่น้
โอ
น้าถอนครับผมเขาเจ้าถือเบิดบ้านครับผม
แม่น ไปเอามาใส่กันเบิ่งห่าเที่ยมันถูกกับเลขเรา
ครับ
เนาะ
แม่นครับผมแม่
อา
งวดนี้เลขวิ่งแม่เก้ากับศูนย์ใช่ไหม
เก้ากับศูนย์ แม่น
เก้ากับศูนย์มาหนึ่งตัวหรือบ่แม่หรือว่า
แม่นมาหนึ่งตัว
มันนำกันบ่
บางครั้งก็มาอยู่เดะปีกายมานำกันสามเที่ยพู้นเดะ
สามเทื่อ
แม่น
อ๋อ
ปีแล้วมานำกันสามเที่ยแต่ว่าปีนี้บ่ทันมานำกันเที่ยอยู่
ครับผม เลขวิ่งของแม่ครัวครับผมเนาะ
เบิดหลายแม่ครัวเที่ยว
ก็ถือว่าเดินดี มาเท่าไดแม่จักหมื่น
เว้ยสองสามหมื่นพู้นบ่ล่ะ
ป้าครับผมทอผมเลยครับผมก็บ่ถือกันนั่นล่ะ
เท่อกันบ่
ครับผมบทสามหมื่นกว่า
เบาตัวเบิ่งเบิ่งบ่
<laughs> ผมนักเก้าสองไหมแม่เก้าสองเก้าสามเก้าห้าครับผม
เอ้ย เบิ่งดูแม่ซื้อศูนย์เก้า สองเก้าสามเก้าสี่เก้าบัดขวมหนึ่งเก้าแม่
เอา <laughs>
บัดที่นี่เลขล่างมันซื้อหกสี่สี่หกตัวเดียว
ครับผม
เอาตารางบ่ขึ้นบน
งั้นบ่
ซื้อหกสี่สี่หก
แล้วถามแน่เลขวิ่งมีที่มามาไป
ยังยัง
เอ้า
โตโต
เพิ่นก็ลงคลิปไปแล้วช่องอื่นน่ะ ที่ว่าศูนย์กับหนึ่งน่ะแหม
ตัวใดล่ะ
เอามาใส่ศูนย์กับหนึ่งน่ะ
เลขมีที่มาศูนย์กับหนึ่ง
แม่นครับ เบิ่งคลิปเขาเจ้าแหม คือว่า
อ๋อแม่นเลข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 คนไกล เลขมีที่มาเพิ่นฝากลง
อ๋อเพิ่นฝากลง
แม่น
ศูนย์กับหนึ่งงวดนี่
แม่นงวดที่แล้วก็ศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งมามาศูนย์กับหนึ่งเนาะ
แม่น
ออกศูนย์หนึ่งเก้า
แม่นงวดนี้เพิ่นก็ฝากลงศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งอีก
แม่น
เลขฝากลงกับผมเนาะเลขมีที่มา
แม่นเลขทางไกลเลขคนไกล
ครับผมแม่
เออบ่แม่นเลขที่มา
ศูนย์กับหนึ่งเจ้
แม่นศูนย์กับหนึ่ง
ศูนย์กับหนึ่งของแม่เก้ากับศูนย์
เอ้า แม่น
ชนที่ศูนย์นั่นแม่เนาะ
ชนที่ศูนย์
พอสักคือว่าตัดศูนย์ถิ่ม
นั่นเดียว ก็คือจังว่ามันได้เบิดหลายว่างั้น
<laughs> ตาพอสักไห้มาเมื่อกี้ครับผมเนาะ
ผู้มาก็ว่า เบิ่งเด้อผู้ว่าตัดหาทิ่มก็มีหาหาล่างหาบนเบิดเพิ่นว่า
ครับผม ครับ
บัดนี้เมื่อมื้อสุดท้ายไปมันหามาบัดนี้
ครับผมแม่ เอ้า
โอ้ยจะเป็นบ่คน
ถามแน่ของแม่กาฬสินธุ์เขาบ่แม่แม่นะแม่แม่ขอนแก่นมันเขาบ่
แม่ขอนแก่นเพิ่นบ่เข้านะ
บ่เขาเนาะเพิ่นให้ซีเนาะให้ผมมา
แม่นเพิ่นให้สี่แม่น
บนซีล่างสามเพิ่นให้มาครับผม
แม่นบ่เข้าเดะ
บ่เขาครับ
แต่เพิ่นยังตัดห้าถิ้มพู้นห้าบนห้าล่างเพิ่นตัดถิ้มเลย
อืมครับผม
แต่ว่ามันก็มีก็ส่วนวิเคราะห์เนาะมีผู้เก่งผู้บ่เก่งมีพลาดมีได้เนาะ
ครับผมแม่ แม่นธรรมดาละมีเขาแน่ผิดแน่ครับผม
อืม แม่น
เดี๋ยวเขียนให้ เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ
แต่เราก็ยังว่ามีเข้ามีผิดเนาะ
แม่นอยู่ครับผมแม่ ถ้าถูกทุกงวดผมเนี่ยเนาะ
แม่น
จะมือมีเงินจ่ายได้ถือทุกงวด
แม่น อันแม่ขอนแก่นนี่ยามเพิ่นวิเคราะห์เพิ่นก็เข้าจั๊วะโลดเดะ
แม่นครับ
เพิ่น
เก้า กับศูนย์
เพิ่นก็ฝากลงอะเลขมีที่มานั่นศูนย์กับหนึ่ง
แม่นบ่ เลขมีที่มา
เลขคนไกล
ที่มาเลข มีที่มาครับผม
อา
เลขที่มา คนไกลบ่แม่
แม่น
เลขที่มาคนไกล
เพิ่นฝากลงหลายงวดแล้วล่ะ
เพิ่นอยู่ไสแม่คือเขาคนไกล
อยู่ไกลอยู่เดะเพิ่นบ่อยากเออเพิ่นก็บ่อยากออกเสียงเรียงนามว่าคนไกลเพิ่นฝากลง
แม่นบ่ ศูนย์กับหนึ่งเจ้
แม่นค่ะ
ศูนย์ กับหนึ่งครับผม
เอาเอาฝากลงบัดห่าเที่ยมันเข้าเราก็จั่งค่อยติดตาม
อ๋อครับผม
ค่ะ
นี่ครับผมเนาะ เลขมีที่มาจากคนไกลเลขที่มาจากคนไกลครับผม ของเมครัว นี่ครับชนกันได้ไหมเนาะ
แม่นชนที่ศูนย์เนาะ
ชนที่ศูนย์ครับผมนี่ครับ วันที่
เอาไปเอาเอาไปวิเคราะห์เบิ่งเนาะ เอฟ ซี ก็ได้เนาะ
ครับผมแม่ครับ
ถ้าเพิ่นมักตัวใดก็ให้เพิ่นจับใส่กันก็สิคือเรานี่ล่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
นี่ครับผมเนาะเลขที่มาจากคนไกลครับผมหรือว่าเลขมีที่มาครับผมเนาะของแม่ครัวครับผม ศูนย์กับหนึ่งครับงวดที่แล้วตัวเดียวกันแม่
งวดที่แล้วก็ศูนย์กับหนึ่งคือกัน
เอา คือตัวเดียวกัน
งวดที่แล้ว จัก
แม่นบ่
แม่ก็ลืมเลขเพิ่นนี่งวดที่แล้วอั่นเพิ่นก็เพิ่นก็ว่องเพิ่นก็ส่งมาให้ตลอดนั่นล่ะ
ครับผมแม่
บัดทีนี้แม่ผันลืมเลขเพิ่นว่าของเพิ่นมาศูนย์กับหนึ่งเพิ่นมักศูนย์แรงเพิ่นเล่นแต่เก้าศูนย์กับสี่ศูนย์สามศูนย์นั่นแหล้วแนวของบ่มักหนึ่งเนาะ
แม่นครับ เพราะว่าหนึ่งนี่งวดที่แล้วเนาะบ่ค่อยมีคนให้เนาะหนึ่งแม่เนาะ
แม่นงวดที่แล้วบ่ค่อยมีคนให้
น้อยมากครับผม
บัดนี้ก็ศูนย์กับหนึ่งอีกมันสิมาศูนย์บ่หนึ่งมันสิเบิดรึจั่งใดเราก็บ่รู้
ครับผม แม่มักส่วนตัวเก้าหาสองหาที่เออเก้าหาสองเก้าที่แม่
แม่นมักส่วนตัว
มักชวนตัวครับผมเด้อ
แต่ว่ามันก็สิได้มาเล่นอยู่ที่ศูนย์คือเก่าเพราะว่าศูนย์มันมาแรงเนาะ
ครับผมแม่ครับ
คือจั่งสามกับสี่ว่าหั้นมาแรงแรงเนาะ
แม่นมันออก
มันมีฮอดหม้องสิหลบเลย
มันอยู่ข้างหน้ามันเนาะมันออกแปดสี่สาม
อืม
ศูนย์หนึ่งเออศูนย์หนึ่งเก้า
แม่น
ครับผม มันจับบ่ถึงหน่วยซื้อดอกมันมีอยู่สี่กับสาม <laughs> จับบ่ถึงหน่วยซื้อ <laughs> นี่ครับผมเอา เอฟ ซี ทั้งช่องแคปหน้าจอครับผมเด้อนี่ครับเลขแม่ครัวครับผมเนาะเลขวิ่งครับผมนี่ครับเก้ากับศูนย์ต่อแม่พันมักส่วนตัวครับเก้าห้าสองเก้าวะแม่
ค่ะ เออ
นี่ครับเก้า
ก็เราเราก็อย่าเพิ่มลงเถาะ
ครับผมแม่ครับ
ถ้าลงพร้อมกับตามสูตรมันพู้นล่ะ
และการเลข มีที่มาครับผมเนาะจากคนไกลครับผมศูนย์กับหนึ่งครับผมงวดนี้ ชนกับแม่ครัวครับผมเนาะ ชนที่ศูนย์ครับผมนี่ครับแต่ว่าพอสักตัดศูนย์ทิมครับผมแม่นพอพอสัก มีบ่ศูนย์คนดิทำแน่
มันลอยนวลแล้ว
ฮะ ผู้ซักว่าศูนย์ทีมตัดทีมผู้ซักว่า
อ่าตัดขึ้น
นี่ครับผู้ซัก
อยู่หน่วยล่าง
ฮะ
ตัดหน่วยล่างแล้ว
ตัดหน่วยล่างอ๋อ
ตัดแล้ว
ครับผมเอานี่ครับผมเนาะก็ประมาณนี้ครับผมแคปหน้าจอครับผมนี่ครับ กับสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้นำไปพิจารณาเบิ่งครับผมเนาะถ้าชอบก็ตาม บ่ชอบก็ผ่านได้เพราะว่า
ค่ะ
ตัวเลขเป็นแค่แนวทางครับผมเนาะก็ถือว่าเลขวิ่ง เลขติดของเมขั้วเดินดีอยู่ครับผมงวดที่แล้วหกกับเจ็ดเข้าที่หกห้าครับผมเนาะ งวดนี้ครับผมเก้ากับศูนย์ครับ เดี๋ยวไกลๆมือครับผมเนาะจะมาตามเลขแม่ขั้วให้ เอฟ ซี ไหมครับผมให้แม่ขั้วจับคู่ให้ครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับผมแคปหน้าจอครับผมเลขมีที่มาจากคนไกลศูนย์กับหนึ่งครับ สวัสดีครับเจอคลิปหน้าครับผมเนาะ